เมนูโคตรอร่อยวันนี้แบบประหยัด นี่ครับ ดู มาม่ารสต้มโค้ง ดูครับนี่ แล้วก็ น้ำต้มยำปลากระป๋อง ดูดิ เนี่ย อืม ดีมากนะ เมนูนี้ ครั้งนี้ครั้งที่สอง ที่ทำ ดู ดูครับ ดูครับ โอ้โห โคตรดีเลย โคเล่เข้ากัน มือนี่เบ็ดเสร็จแล้ว ยี่สิบบาท ดูฮะ ชูชีแบบนี้เลย โอ้ยร้อน ร้อนตาไหลเลย ดู ลิ้นพองไป อืม ระดับนี้ต้องสองห่อ เปรี้ยวตัดเค็ม เป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากัน อืม ฟันยัง โก๋เลย ไม่เหลือแล้วข้างในปาก ไปฮะ เรียกได้ว่าเป็นเมนูโคตรประหยัดก็ว่าได้ ดูดิ อืม เอาของที่มีอยู่มากิน อืม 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 หมูสับปลากระป๋อง เห็ด เห็ดฟาง หืม แค่นี้ก็อิ่มได้ แค่นี้ก็อิ่มได้ อืม ดูฮะ ดู นี่ แบบนี้ เท่านี้ สวัสดีลาไปก่อน